สวัสดีนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ นี่ก็เตรียมกล้วยนะคะของคุณแม่ลีลาวดีนะคะ ที่ท่านเหมาเมตตาเหมานะคะ เป็นค่ารักษาพยาบาลให้สาวโอปอนะคะ เดี๋ยวก็เราจะไปป้อนนะคะ จะได้เชือกละเจ็ดหวีนะคะเจ็ดสี่ยี่สิบแปดนะคะยี่สิบแปด ของเรามียี่สิบแปดหวีนะคะ ไปป้อนกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้คนป่วยเป็นคนป้อน ไปป้อน พี่พลอย สาวพลอยคนสวยนะคะ ช้างบ้านนี้มีแต่ช้างเอาแต่ใจ เราจะไปป้อนทีละเชือกทีละเชือกนะคะ คุณแม่ แล้วก็ ร่างกายไม่ไหวแต่ใจอึดมาก น้องช้างได้กิน โอ้ยดู รีบเกิน น้องช้างได้กินนางก็ดีใจ นางก็มีความสุข นะคะถึงตัวเองจะป่วยก็สู้ นะคะ ไปแล้วหนึ่งเชือกนะคะ นี่นะคะ ด้วยความเมตตาของคุณแม่นะคะ ด้วยความเมตตาของคุณแม่ลีลาวดีนะคะ ด้วยความเมตตาให้น้องช้างได้กินกล้วยหวานๆในวันนี้นะคะ นี่คุณลุงไผ่ทองคำนะคะ ช้างตกมันนะคะสองเดือนกว่าแล้วนะคะ คุณแม่ สองเดือนกว่าแล้วนะคะ ก็ยัง น้ำมันอาบแก้มอยู่นะคะ ต้องโยนนะคะ ขออนุญาตโยนจ้า นะคะ อ่าขออนุญาตโยนให้ลุงนะคะ แม่จ๋าป้อนไม่ได้นะ โอ้ย แล้วมันไหลลงมาลุงจะเอาได้ไหม
เอาได้
แล้วก็ผู้เฒ่าเขาก็จะกินไปเรื่อยๆนะคะ ดูน้ำมันยังไหลเข้าปากอยู่ เมื่อไรจะจำกันได้สักทีเนาะ มาหาทีไรก็ฟาดงวงฟาดงาใส่กันตลอดเลยนะคะ อีกนานไหมเนาะถึงจะจำกันได้ ดูท่ากิน สบายใจมาก ดูเด็กดื้อวันนี้ไม่ได้ไปป่านะจ๊ะ นี่ เต่าดื้อประจำบ้าน กี้ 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 กี้ครับ กี้ครับ เห็นกล้วยสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนหันมาดีๆสวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับ รอรอ เข้าไปอีกก็ได้ เออเขาไม่ทำอะไรเธอหรอก ผูกยาวนะคะ ให้น้องเล่นนะคะ เล่นจน อ่าไปดึงล่ม มา หักไปแล้วนะคะล่มหักไปแล้ว แล้วต่อไปแม่จะมีร่มไหนใช้กับเขา ไม่มีร่มใช้แล้ว ขี้ดื้อไปเอามาพัง พังหมดเลย เผลอแป๊บเดียว โอ้ยสิโลภมากไปใส่เนาะ กลัวใครแย่งนะ เต็มมือเต็มไม้เลยนะ เอา เอาไปวางไว้ให้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวเอาไปให้ป้าแก้ว ป้าแก้วมองทางอยู่ วางไว้ให้ แล้วก็ ไม่ได้กินกล้วยหลายวันนะคะ วันนี้แบบมู้ได้กินกล้วยแล้วแบบจุกๆเลยนะคะ เข้าป่า เข้าป่าทุกวันนะคะ ก็ไม่ได้กินกล้วยกับลุงกับป้ากับแม่นะคะ หลายวันแล้วนะคะ วันนี้ได้กินกล้วยกับเขาแล้วดีใจนะคะถึงได้กินกล้วยยืนนิ่งเลย ไม่กินหญ้าด้วยแม่ดูนะหญ้านั้นฟาดเต็มกกหลักเลย เอาหญ้าให้ก็ฟาดทิ้งเต็มกกหลัก แล้วจะคาบไว้ทำไมก็กินให้มันหมดหมดไปว่ะ คนป่วยเราบ่นว่าเหนื่อยแล้วแม่ ถอยไป ถอยไปเลย ถอยไปฮะ นี่ค่ะค่ะป้าแก้ว สาวรักสันโดษนะคะของเรา สวัสดีค่ะ อืม ขออนุญาตโยนเด้อจ้าแม่ เสียงดังฟังชัดหิว หิวกล้วยนะคะ เออ อืม อืม นะคะ ขอบคุณคุณแม่ด้วย
ขอบคุณนะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ขอบคุณ คุณแม่มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เมตตาค่าค่าหมอหนู
ค่ะหมอ
เป็นไงบ้างตอนนี้ ดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหมคะ
ยังเวียนอยู่นิดหน่อย
นะคะ ยังเวียนหัวแล้วก็มีไข้อยู่นะคะ คุณแม่ นะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ลีลาวดีนะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอองค์ครูประกรรมปกปักรักษาคุณแม่และครอบครัวนะคะ อ่าให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ ค้าขายร่ำๆรวยๆนะคะ ลูกค้าเยอะๆนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ขอให้คุณแม่มีลูกค้าแน่นร้านทุกวันเลยนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะนะคะ ที่เมตตาน้องช้างนะคะ ทั้งช้างทั้ง ทั้งควานนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ให้คุณแม่หายจากอาการเจ็บหลังเร็วๆนะคะ คุณแม่ขานะคะ นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ขานะคะ สวัสดีค่ะ